สวัสดีครับโชคดีมีช่างนะครับ วันนี้เรามาพบกันในรอบหลายเดือนเลยนะครับ ช่วงนี้งานค่อนข้างยุ่งนะครับ ตัวนี้ลูกค้าส่งมาซ่อมนะครับ เป็นเลื่อย 3,800 นะครับ ของกันโตะนะครับ ตัวนี้ ก็อาการเบื้องต้นที่เขาแจ้งมาก็คือมันติดยากนะครับ หรือว่าไม่ค่อยติดนะครับ อันนี้เราก็ถอดแกะออกจากกล่องมานะครับ มาเช็คสภาพดูนะครับ ก็ไม่มีอะไรเสียหายนะครับ แต่ว่าเครื่องค่อนข้างเคลอะนิดนึงนะครับ เดี๋ยวเราน่าจะต้องถอดชิ้นส่วนแล้วก็เอาไปทำความสะอาดก่อนนะครับ เพื่อที่จะได้เช็คไอตัวจุดเสียหายต่างๆนะครับ นี่ครับถอดออกมาก่อนครับ กรองนะครับ สกปรกแล้วก็ไม่มียางกันฝุ่นนะครับ ตัวนี้เดี๋ยวหาใส่ให้ แล้วก็ปลั๊กหัวเทียนนะครับ ไม่มีนะครับแล้วก็เช็คแรงอัดแรงอัดดีอยู่นะครับ ตัวนี้ ก็ไม่น่ามีปัญหาเกี่ยวกับพวกแรงอัดนะครับ โอเค ถอดหัวเทียนออกมาเช็คนะครับ หัวเทียนก็มีคราบนะครับ เดี๋ยวลองขัดขัดดูนะครับ น่าจะยังใช้ได้อยู่นะครับ ตัวนี้เป็น3เขี้ยวนะครับ ผมก็ไม่แน่ใจว่า ต่างกับ1เขี้ยวยังไงนะครับ แล้วก็ตัวนี้เช็คซีลข้อเหวี่ยงแล้วนะครับ มันเนี่ยซีลหลวมนะครับ มันหมุนนะครับ มันไม่ได้หลุดนะครับ แต่เนี่ยเห็นไหมมันจะมีคราบน้ำมันอะไรพวกนี้ครับ เนี่ยก็คืออาการของซีลข้อนะครับ เนี่ยเราก็งัดออกมานะครับ ตรงนี้เป็นฝั่งจานไฟนะครับ เวลาเปลี่ยนแล้วผมก็จะเปลี่ยน2ด้านเลยนะครับ เพราะว่าถ้าฝั่งนี้รั่วอีกฝั่งก็น่าจะต้องรั่วเหมือนกันครับ เนี่ยมัน ก็เพื่อความสบายใจนะครับ เปลี่ยน2ฝั่งไปเลยนะครับ ตัวนี้ เดี๋ยวเราจะถอดตัวเครื่องแล้วไปทำความสะอาดก็มาเช็คคาบูนะครับตอนนี้น็อตหลวมๆนะครับ ไม่แน่ใจว่าเขาแกะล้างมาหรือเปล่านะครับโอเคนะครับ ตัวนี้เราก็ถอดมาล้างเช็คคาบูใหม่นะครับนี่ครับล้างให้ใหม่หมดแล้วนะครับ เดี๋ยวประกอบ ตัวเครื่องต่างๆครับล้างพวกคราบออกนะครับ นี่ครับตัวโครงแข็ง ล้างเรียบร้อยแล้วนะครับเห็นไหมเปลี่ยนซีลให้เรียบร้อยนะครับ ตัวนี้ล้างเรียบร้อยแล้วประกอบ นะครับนี่พวกอุปกรณ์ต่างๆครับชุดลานดึงหรืออะไรเงี้ยครับเราล้างทำความสะอาดให้หมดนะครับ นี่ครอบนะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาประกอบจานไฟนะครับ หลังจากที่เปลี่ยนซีลข้อเหวี่ยงไปแล้ว ตัวนี้ผมจะประกอบจานไฟนะครับ ก็ถอดล้างเนี่ยใส่น็อตอาจจะใส่ล็อกเกลียวนิดหน่อยนะครับ เพราะว่ากันมันหลุดนะครับ เพราะว่าฝั่งนี้ค่อนข้างจะสำคัญนะครับ เกิดเลื่อนอะไรเงี้ยเดี๋ยวเสียหายนะครับ โอเคไขน็อตให้แน่นนะครับ มีบล็อกก็ใช้บล็อกยิงได้นะครับตัวนี้ก็ในส่วนของการตั้งคอยไฟนะครับ ตัวนี้ผมจะใช้ feeler gauge นะครับ ความหนาก็อยู่ที่ 0.40 มิลลิเมตรนะครับตัวนี้ ก็ไขน็อตเข้าไปให้แน่นนะครับหลังจากที่เรา ไอ้ลองด้วย feeler gauge เรียบร้อยแล้วนะครับก็ไขน็อต2ตัวนี้แหละครับไขให้แน่นเลยครับ อย่าไปทีมนะครับ หลังจากนั้นเราก็จะถอด feeler gauge ออกนะครับแล้วก็ลองหมุนดูนะครับว่ามันมีการติดขัดหรือว่าชนอะไรหรือเปล่านะครับถ้าไม่ติดขัดก็โอเคครับใช้ได้ละ ในส่วนของตัวนี้ก็จะใส่ครอบตัวนี้เขาเรียก ผมไม่แน่ใจว่าเรียกว่าอะไรนะครับครอบฝาสตาร์ทมั้งนะแล้วก็เราก็สอดสายไฟไปตามเนี่ยครับเส้นเนี่ยเพราะว่าถ้าเราไม่ใส่ไปเนี่ยเดี๋ยวมันจะไปพันเกี่ยวกับไอ้พวกมูเล่อะไรพวกนี้แล้วเครื่องจะมีปัญหาในการเครื่องติดเครื่องนะครับ ตัวนี้เสร็จก็ใส่ครอบสตาร์ทนะครับ นี่ เรียบร้อยครับยึดน็อต3ตัวนะครับ ตัวนี้เสร็จเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวเราลองดึงดูนะครับลองติดลองสตาร์ทดูนะครับตัวนี้ ก็ในส่วนของจุดเนี้ยผมเช็คหมดแล้วแล้วเวลาติดแล้วมันรู้สึกว่ามันเร่งวูบๆนะครับ ผมจำเป็นจะต้องถอดเสื้อดูนะครับเสื้อสูบนะครับตัวนี้ผมจะทำการถอดเช็คดูนะครับเพราะว่ามันติดแล้วมันไม่โอเคนะครับตัวนี้ ก็ถอดออกมาดูนะครับ ผมสงสัยก็คือไอ้ตัวประเก็นตัวนี้ครับมันน่าจะขาดนะครับเนี่ยขาดแล้วก็ทำให้มีอากาศเข้าไปรั่วนะครับการติดการเดินเบาอะไรเงี้ยมันไม่โอเคนะครับเนี่ยมันจะมีประเก็นตัวนี้ขาดเดี๋ยวเราจะทำการเช็คแหวนดูก่อนก็ได้ครับเพราะถอดมาขนาดนี้แล้วครับเนี่ยครับเช็คล้างให้เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ขูดร่องแหวนทำความสะอาดลูกสูบนะครับเช็คแหวนแล้วแหวนไม่รวมครับแน่นดีได้เลยครับไอแหวนเนี่ยพอดีเลยครับไม่ห่างนะครับเนี่ยครับเห็นไหม ก็คือปัญหาการหลวมไม่น่าจะใช่แล้วครับเสื้อสูบก็ยังสวยนะครับก็คือที่เล็งไว้ก็คือประเก็นนะครับประเก็นตีนเสื้อนี่ครับที่ขาดนะครับตัวนี้ โอเคครับเดี๋ยวเราจะเปลี่ยนชุดประเก็นชุดใหม่นะตัวนี้ก็หยอดน้ำมันเข้าไปก่อนนะครับพวกซีลข้อพวกลูกปืนอะไรพวกนี้หยอดน้ำมันทูทีเข้าไปนะครับ ตัวนี้หยอดเสร็จแล้วนะครับ นี่ร่องแหวนอะไรเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวเราจะทำการประกอบเราก็จะเปลี่ยนเนี่ยครับเป็นชุดประเก็น 3,800 นะครับใส่ได้นะครับประเก็นตีนเสื้อ1ตัวนะครับก็จะมีประเก็นคาบูและประเก็นท่อไอเสียอะไรเงี้ยนะครับ เนี่ยผมวางประเก็นไปเสร็จเรียบร้อยแล้วผมก็เอาจระบีเข้าไอไม่ใช่จระบีไอเป็นน้ำมันทูทีนะครับทาเข้าไปนะครับชโลมเข้าไปนะครับเดี๋ยวเวลาเราประกอบเนี่ยครับประกอบเสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะยึดน็อต4ตัวนะครับตัวน็อตเนี่ยผมก็จะหยอดล็อกเกลียวไว้นิดหน่อยนะครับการคลายนะครับ โอเคครับผมเดี๋ยวเราจะทำการไขน็อตให้แน่นนะครับแล้วเราจะมาทดลองเครื่องกันนะครับตัวนี้ นี่ครับไขอันนี้ก็ประเก็นท่อไอเสียนะครับเปลี่ยนใหม่นะครับเพราะว่าถ้าไม่เปลี่ยนนี่เสียงดังแน่นอนครับ ตัวนี้ก็เป็นชุด เฟืองขับน้ำมันเลี้ยงโซ่นะครับก็ใส่แหวนลงไปนะครับในการขั้นตอนการประกอบก็ดูไปตามรูปเลยนะครับ นี่ครับ มันจะมีแหวนรองข้างล่าง1ตัวนะครับตัวนี้ก็จะมีน็อตยึดฝาประกับเนี่ย2ตัวนะครับ หลังจากนั้นเราก็จะใส่พวก ไอ้นี่เฟืองขับนะครับเฟืองขับน้ำมันหล่อโซ่ครับก็จะเป็นลูกปืนในส่วนของลูกปืนก็ทาจระบีไปหน่อยนะครับให้ช่วยให้มันหล่อลื่นครับไม่แห้งมากครับเวลามันหมุนมันจะได้แบบ มีการหล่อลื่นนะครับไม่ฝืดไม่แตกง่ายนะครับโอเคครับตัวนี้ก็จะลองแหวนนะครับ1ตัวหลังจากนั้นก็จะเป็นคลัตช์นะครับตัวนี้ผมก็จะหยอดล็อกเกลียวนิดหน่อยนะครับ ตัวคลัตช์นะครับเราหมุนออกนะครับเป็นเกลียวซ้ายนะครับเกลียวซ้ายก็คือหมุนเข้านะครับเนี่ยครับเนี่ยซ้ายนะครับหมุนออกไปเลยนะครับแล้วเดี๋ยวผมจะใช้บล็อกยิงอัดเข้าไปนะครับเพราะกลัวว่าเดี๋ยวมันไม่แน่นมันจะหลุดนะครับตัวนี้ก็นะครับแล้วไอ้ตัวเนี้ยมันจะเป็น คล้ายๆกับว่าไม่มีตัวแยกน้ำมันนะครับจะใช้โช้คในการดูดซึ่งส่วนตัวผมว่ามันติดค่อนข้างยากครับมันไม่เหมือนกับไอ้ตัวที่มีตัวแยกน้ำมันนะครับผมชอบตัวนั้นมากกว่านะครับแต่ว่าก็แล้วแต่ชอบใครชอบมันครับแต่ตัวเนี้ยเวลาไม่ได้ใช้นานๆติดครั้งแรกจะยากหน่อยนะครับแต่ว่ามันก็ติดได้นะครับโอเคครับเดี๋ยวเรามาลองเครื่องครับ ก็ถือว่าติดดีนะครับติดใช้ได้เลยครับตัวนี้เราก็ล้างกองอะไรเรียบร้อยแล้วครับเดี๋ยวเราหาโอลิงนะครับลองตรงนี้นะครับแต่ว่าผมคิดว่าคาบูตัวนี้น่าจะมีปัญหานิดหน่อยนะครับเวลามันติดช่วงแรกๆจะติดยากนะครับแต่ว่าพอติดแล้วก็ติดได้เลยนะครับแต่ว่า ก็คือแจ้งลูกค้าแล้วล่ะลูกค้าบอกว่ายังไม่เปลี่ยนนะครับก็ขอใช้แบบนี้ไปก่อนเดี๋ยวไปแก้ไขก็ถ้ามันไม่ได้จริงเดี๋ยวค่อยเปลี่ยนนะครับตัวนี้เช็คน้ำมันเลี้ยงโซ่ให้แล้วนะครับออกนะครับ เพราะว่าผมไม่ได้เติมเยอะครับมันเติมนิดหน่อยนะครับ นี่เราก็มาลองเทสเครื่องกันดูนะครับ โอเคครับเครื่องติดแล้วครับเดี๋ยวพรุ่งนี้ส่งกลับคืนลูกค้าได้แล้วครับในส่วนของคลิปวิดีโอวันนี้ก็คงต้องลากันไปเท่านี้แล้วครับแต่ก่อนไปก็อย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะครับ หายหน้าหายตาไปนานนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับผม